นะ ขั้นตอนที่ห้าครับ ดี ห้า กำหนดหรือเลือกวิธีการแก้ไขถาวร Permanent Corrective Action นะ พี ซี เอ นะครับระดมสมองจากทีมงานระบุวิธีการแก้ไขที่สามารถกำจัดสาเหตุได้นะครับ นะโดยนะครับ เป็นวิธีการที่นะฮะจะต้องกำจัดต้นตอจริงๆของสาเหตุนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของวิธีการแก้ไขอย่างถาวรมันคืออะไรนะครับ มันจะสอดคล้องกับการวิเคราะห์ Why-Why ของเรานะครับมันจะสอดคล้องกับการวิเคราะห์ Why-Why นะครับเนาะ Why-Why ที่คุณวิเคราะห์มาใน ดี สี่ นะครับ Why สุดท้ายนะครับที่คุณวิเคราะห์ได้นะ Why สุดท้ายคือเราไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วจบอยู่ที่ Why นะอาจจะเป็น Why ที่สอง Why ที่สาม Why ที่สี่แล้วแต่นะครับ Why สุดท้ายคุณเจออะไรนะครับให้คุณแก้ตามนั้นนะครับจำไว้เลยนะฮะ Why สุดท้ายคุณพบปัญหาอะไรคุณเจอสาเหตุอะไรนะครับให้คุณแก้ตามนั้นคุณก็จะได้ข้อที่ห้าครับ การแก้ไขอย่างถาวรนะการแก้ไขอย่างถาวรนะครับมันจะไปกำจัดสาเหตุนะครับจำไว้เลยการแก้ไขอย่างถาวรนะฮะ จะเป็นการกำจัด เป็นการกำจัดสาเหตุนะของ ทำไม ตัวสุดท้ายนะครับของ y ตัวสุดท้ายนั่นเองครับ นะของตัว y นะ y ตัวสุดท้ายนะครับนะ y ตัว y ตัวสุดท้ายคุณเจออะไรให้คุณแก้ไขตามนั้นให้คุณนะดำเนินการแก้ไขหรือกำจัดตามนั้นนะครับนะอ่ะทีนี้มาดูนะเดี๋ยวมาย้อนกลับมาดู ดี สี่ นิดนึงนะครับ นะครับนี่นะ อ่านะฮะ นี่คือตัวอย่างนะฮะของการกำหนดเรื่องของการแก้ไขอย่างถาวรของ ดี ห้า นะครับ อ่านี่คือทำไมช่องสุดท้ายเนาะ นี่ฮะอันนี้เป็น ดี ห้า นะครับ การแก้ไขอย่างถาวรนะครับ นะครับ วายสุดท้ายครับนะฮะ มีอยู่สามข้อนะหนึ่ง มีสาม มีสามเคสนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับปัญหาที่หนึ่งเนาะ วายสุดท้ายนะครับบอกว่า ไม่วายสุดท้ายนะระบุคือไม่มีมาตรฐานในการเติมน้ำมันนะครับ ไม่มีมาตรฐานในการเติมน้ำมันนั่นนั่นคือนะฮะอาจจะเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะเกิดจากการใช้ในส่วนของปริมาณน้ำมันนะฮะอาจจะมากบ้างน้อยบ้างแต่ไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยเราเจอแล้ววายสุดท้ายเนาะ นะดังนั้นนะฮะวายสุดท้ายเจออะไรคุณก็จะได้มาตรการในการป้องกันการเกิดซ้ำนะฮะมาตรการ แก้ไขถาวรนะครับตรงนี้นะ นะหรือป้องกันการเกิดซ้ำนะครับนะจัดทำมาตรฐานการเติมน้ำมันนะฮะจัดทำมาตรฐานการเติมน้ำมันซะนะครับ หรือนะฮะ ตัวอย่างที่สอง ความแข็งของแบตเตอรี่ครับที่ใช้เนี่ยมันน้อยเกินไปทำให้อาจจะเกิดปัญหาการแตกหักเกิดขึ้นเนาะดังนั้นนะฮะก็แก้ไขโดยการนะฮะ เปลี่ยนวัสดุที่มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับเนาะนะหรือข้อที่สามครับ ตำแหน่งที่ติดตั้งไม่ชัดเจนนะครับนะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะต้องติดตั้งตำแหน่งไหนนะฮะสูงกลางต่ำยังไงนะก็ นะมาตรการแก้แก้ไขอย่างถาวรนะครับ ก็ ขีดตำแหน่งติดตั้งให้ชัดเจนนะครับนะดังนั้นเจออะไรเราแก้ตามนั้นนะฮะนะ เจออะไรเราแก้ตามนั้นนะแต่อันนี้คือเราเจอต้นตอของสาเหตุนะ นะเจอปัญหาเจอต้นตอของสาเหตุเรื่องอะไรเราก็แก้ตามนั้นนะครับ ดังนั้น D ที่ห้านะครับ D ที่ห้าเนาะอาจจะกลับมานะครับ ให้คุณระบุนะครับว่า นะครับ คุณจะดำเนินการนะครับหัวข้อในการวิธีการในการแก้ไขของคุณนะฮะอย่างถาวรเนี่ยคุณจะทำอะไรบ้างนะครับจะทำมาตรฐานการตรวจใหม่นะ รวมทั้งต้องมีการ retraining พนักงานทุกๆสามเดือนนะครับกำหนดตำแหน่งให้ชัดเจนนะฮะติดป้ายชี้บ่งให้ชัดเจนนะครับนะหรือ มีการ verify เครื่องจักรนะฮะจากเดิมทวนสอบแค่วันละครั้งก็อาจจะเป็นเช้าครั้งหนึ่งบ่ายครั้งหนึ่งนะครับนะ กำหนดมาเลยว่า สาเหตุที่คุณเลือกมาคุณจะทำการแก้ไขอย่างไรนะครับ ดี ห้า เนาะส่วน ดี หก ครับ ดี หก ดี หก ก็คือ หัวข้อที่คุณเลือกมานะครับหัวหัวข้อการแก้ไขที่คุณเลือกมาเนาะ คุณจะเริ่มนำไปปฏิบัตินะครับเริ่มนำไป implement เนาะ เมื่อไหร่นะครับซึ่งคุณต้องเขียนเป็น action plan ออกมาครับว่าอย่างเช่นนะคุณจะให้พนักงานเนี่ยนะมีการ ตรวจเช็คเครื่องจักรนะโดยเพิ่มหัวข้อในการตรวจนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำมีอะไรบ้างหนึ่งนะ revise ในส่วนของหัวข้อในการตรวจสองต้อง โอ เจ ที ให้พนักงานทราบสามให้พนักงานนำไปใช้เก็บข้อมูลนะสองสัปดาห์สามสัปดาห์หรือเดือนหนึ่งนะครับดังนั้น นะวิธีการแก้ไขในข้อที่ห้า ให้นำมาเขียนเป็นแผนให้ชัดเจนในข้อที่หกครับว่า จะต้องทำอะไรบ้างสิ่งที่ทำเนาะจะทำเมื่อไหร่นะครับใครเป็นผู้รับผิดชอบนะครับเนาะเก็บข้อมูลนะครับอย่างน้อยสักหนึ่งเดือนนะสมมตินะเก็บข้อมูลสักหนึ่งเดือนนะครับนะหลังจากนั้นก็จะต้องมีการเปรียบเทียบผลด้วยนะครับเปรียบเทียบผลด้วยว่าก่อนปรับปรุงก่อนแก้ไขหลังแก้ไขนะครับผลมันเป็นยังไงนะครับนะโอเคทีนี้นะครับนะให้ทุกท่านเปิดมานะครับเวิร์กช็อปนะครับ ดี ห้า กับ ดี หก นะ ครับ ดี ห้า ครับ ดี ห้า นะครับ ให้คุณระบุมาเลยว่าคุณจะแก้ไขอย่างถาวรทำอะไรบ้างครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ นะครับ นะเพิ่ม นะครับ ข้อ พี เอ็ม นะครับดูนะ เพิ่มป้ายชี้บ่งนะครับ อาจจะบุอาจจะระบุครับว่ามาจากสาเหตุอะไรครับ สาเหตุอะไรด้วยเนาะ นี่ก่อนนะเดี๋ยวลบไปโทษทีโทษที สมมตินะคุณอาจจะเลือกมามากกว่าหนึ่งสาเหตุนะครับ สาเหตุ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนาะ เพิ่ม จุดตรวจนะครับ สี่นะครับ สองครั้ง ต่อวัน สาเหตุนะครับ X นะเนาะอ่านะครับ ทุก สามเดือนนะครับ นะดังนั้นถ้าคุณเขียนนะครับว่าสาเหตุที่คุณวิเคราะห์มานะครับคุณจะทำการแก้ไขอย่างถาวรยังไงแล้วก็นำนะครับมาเขียนต่อนะครับ เนาะหนึ่งกับสองนะครับว่าสิ่งที่คุณทำนะครับเนี่ยที่บอกว่าเพิ่มจุดตรวจตรงนี้นะ มีไว้นะครับ มีไว้เอกสารมีไว้แบบฟอร์มนะครับ นะ retrain พนักงานนะครับ แล้วก็ นะครับ จะข้อข้อที่สามนะเดี๋ยว ขึ้นมา ปรับเอกสารนะครับอ่า retraining พนักงานนะครับ หลังจากปรับเอกสารแล้วเนาะ นำไปใช้นะครับ implement ก็ระบุนะครับว่าอาจจะเป็นนะเดือน เดือน April นะครับ เดือน May นะครับ เดือน June ปรับเอกสารอาจจะเป็นช่วงนี้นะครับ retrain พนักงานก็อาจจะช่วงกลางนะครับ นำไปใช้ก็อาจจะตั้งแต่นะ นี่ก็ได้นะทำเป็น Gantt chart ก็ได้ครับ ให้มันมีแผนชัดเจนนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะทำการ แก้ไขอย่างถาวรเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างนะฮะเขียนเป็นไทม์ไลน์ชัดเจนนะครับ ผู้รับผิดชอบด้วยนะครับ คุณอะไร ลงไปด้วยครับนะ นะซึ่งในส่วนของ action plan ตรงนี้นะครับ จะต้องสอดคล้องกับนะฮะ แนวทางการแก้ไขอย่างถาวรของคุณนะครับ ต้องสอดคล้องกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับ นี่คือ ดี ห้า และ ดี หก นะครับ ดี ห้า กำหนดหรือเลือกวิธีการแก้ไขอย่างถาวร ดี หก ก็คือนำวิธีการของคุณครับไปใช้ไป implement นะครับ เพื่อเก็บข้อมูลเพื่อทำการเปรียบเทียบกันนะครับนะอ่ะโอเคครับ ดี ห้า กับ ดี หก นะครับ อาจารย์ให้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับสำหรับ ดี ห้า และ ดี หก นะฮะ โอเคครับลุยเลยครับ